จีนนี่รับประกันได้ว่าเนียบนะครับ
ครับ วันนี้
ปีนี้นอร์เวย์
บีทาเก้นจะไปที่ทุ่งช้าง ทุ่งช้าง
นอร์เวย์นั้นถือเป็นราชาแห่ง
แถวทุ่งช้าง
นะครับ
แต่ไม่บอกว่าจะไปจุดไหนมั่งของทุ่งช้าง
ใช่ครับ
นะครับ
ถนัดอยู่กับหิมะอยู่แล้วนะ ส่วนที่สองคือเยอรมันครับ 12 เหรียญทอง
เดี๋ยวมาฟังเพลงกันแล้วกัน
นะครับ 9 เหรียญทอง ส่วนนักกีฬาไทยที่ไปแข่ง
เก็บเกี่ยวความฝัน และความหวังดีไมตรีมาให้
ที่ได้เหรียญนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจ เป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานที่ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไกลจะไปที่ไหน จะอยู่ที่ใดตัวใครกำหนด
หลังจากที่มันหาย
คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝัน ทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทั้งนั้น ใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน
หลังจากที่มันหายไปเป็นอาทิตย์นะคะ
ใครจะเติมพลังให้ฝันมากกว่ากัน เติมความฝัน
คุ้นเคยกับมัน
นะ
พอมัน